ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Summoners War Chronicles นะครับ วันนี้เราเข้าดันเจี้ยนจระเข้ธาตุลมนะครับ สำหรับผู้รับใช้ที่จะแนะนำนะครับ ก็เป็นแฟรี่ไฟ เป็นพิกซี่ลมนะครับ แล้วก็พลิตไฟนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าดันเจี้ยนกันนะครับ ผมจะเข้าขั้นที่ สิบสี่ นะครับ ขั้นที่ สิบห้า อาจจะยังไม่พร้อมนะครับ เพราะว่า damage ผมยังไม่พอเนาะ แฟรี่ไฟเนี่ยนะครับ ก็ใช้ rune crit rate และ crit damage นะครับ ในส่วนของพิกซี่ลมเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ rune หลบหลีกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของพลิตนะครับ ก็เป็น rune เลือดทั้งหมดนะครับ เพื่อให้เรา heal ได้แรงขึ้นนะครับ อ่ะ ไปกัน เริ่มต้นเนี่ยผมจะให้เราลองรับ damage ของบอสดูนะครับ
기록 된 위 치에서 시작합니 다.
skill แรกของพิกซี่นะครับ ที่เป็นลูกลูกศรสีเขียวเนี่ยนะครับ จะเป็น skill ลด damage ของบอสนะครับ เนี่ยอันนี้เราโดนเยอะนะ อ่ะผมกดละอ่ะเราจะโดนน้อยลงละนะ
사용할 수 없습니다.
ครับ ตอนนี้เนี่ยก็โอเคนะครับ skill ที่สองของพิกซี่เนี่ยจะเป็นการเพิ่มป้องกัน
사용할 수 없습니다.
ให้กับพันธมิตรทั้งหมดเลย แล้วก็เพิ่มโจมตีด้วย นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ บอสตีเราเบาลง และเราเพิ่มโจมตีแล้วก็เพิ่มป้องกัน
소환사의
ทำให้เราสามารถแลกกับบอสได้เลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันอย่าย่ามใจนะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ทันได้ดูตัว buff มันหมดเนี่ย เราก็โดนแรงเหมือนเดิม ไอ้ที่แรงเหมือนเดิมก็คือโดนทีเดียวอาจตายได้เลยนะครับ
사용할 수 없습니다.
เนี่ย skill รอบตัวเนี่ยปกติแรงนะครับ แต่พอเจอ skill พิกซี่เนี่ยก็ทำให้เบาลงนะครับ เนี่ยแล้วก็ skill ของพิกซี่เนี่ยมาได้บ่อยๆนะครับ มาได้ด่วนๆ เพราะเนื่องจากเป็นนะครับ เป็น skill ที่ cooldown เร็วนะครับ ก็ได้เปรียบนะครับ เนี่ยเหลือสองเหลือสองหลอดละ ตัวแฟรี่เวลาก่อนที่เราจะออก ในส่วนของ skill เนี่ยต้องดูให้ดีนะครับ เพราะว่าแฟรี่เนี่ยจะร่ายลูกศรค่อนข้างใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ แต่ก็โอเคครับ ชั้น สิบสี่ ก็ผ่านได้อย่างง่ายๆอย่างที่เห็นเลยนะ จัดตัวละครตามนี้เนี่ยก็จบง่ายๆนะครับ ในส่วนของ ดันจระเข้ลมก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ครับก็ฝากกดถูกใจนะครับ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ ใครที่สนใจจะให้ทำคลิปทางด้านไหนเนี่ยก็แนะนำกันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ